ห้องข่าวบันเทิง ร่วมรายงานข่าวโดย ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา Air Carrier Copper ทน คุ้ม รับประกันสูงสุด สิบ ปี Derma Action Plus by Watsons Advanced Sun Zinc Acne Prone
สวัสดีค่ะพี่อาร์มสวัสดีค่ะผู้ชมขาสวัสดีค่ะวันนี้เช้าวัน
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ตุ๊กกี้ สุกแล้ว
แป๊บแป๊บค่ะเจอกันแบบนี้ทุกเช้านะคะห้องข่าวบันเทิงจันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะ
เราไม่พักผ่อนนะฮะ happy เจอคุณผู้ชมทุกวันอัปเดตข่าวบันเทิงกันทุกแบบ
ถูกต้องแล้วค่ะเพราะว่าเราเป็นสื่อมวลชนที่เกี่ยวกับบันเทิงบันเทิง
ถูกต้อง
บันเทิงก็มีหลายเรื่องราวมีทุกข์มีสุขมีเศร้ามีดราม่าและก็มีเรื่องที่ต้องเคลียร์
อ่า ใช่ครับ แต่เรื่องนี้ดูท่าจะยังไม่คืบหน้าเหมือนกันนะพี่ ก่อนหน้านี้ที่เรารายงานให้คุณผู้ชมไป พี่คิมเบอร์ลี่ของเราโดนขโมยกระเป๋า
กระเป๋าเนี้ยอยู่ที่คอนโด
ครับ
และงานนี้บอกว่าในเรื่องราวของห้องส่วนตัวของคิมเบอร์ลี่ก็จะมีคำว่าสแกนนิ้วเข้าได้นะ
อืม
ต้องเป็นส่วนตัวมากๆเลยนะแต่กระเป๋าแบรนด์เนมหายไปหลายใบรวมๆแล้วมูลค่าสองล้านบาท
คำที่พี่กี้บอกว่าเป็นส่วนตัวแปลว่าคนที่คาดว่าเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยน่าจะเป็นคนใกล้ตัว
ใกล้ตัวใกล้ชิดเลยแหละพี่อาร์ม
ที่รู้รหัส ใช่ฮะ รู้รหัสเข้าคอนโดได้นะครับ แต่ล่าสุดเราไปเจอเจ้าตัวมา ดูถ้าไม่รู้อัปเดตคดีความเจ้าหน้าที่ตำรวจได้บอกอะไรกับพี่คิมเพิ่มเติมบ้างหรือเปล่า เชิญครับ
เอาจริงๆยังไม่คืบหน้าเลยอะค่ะ ก็คือแบบตำรวจก็ยังไม่ได้มี feedback อะไรกลับมาเลยอะค่ะ แล้วก็ยังคาใจอยู่เหมือนกัน ใช่ที่มารู้ตัวช้า คือรู้ตัวหลังจากที่กระเป๋าหายแล้วประมาณแบบสามถึงสี่เดือนอะมันก็สงสัยแต่ว่าด้วยความที่หลักฐานมันยังไม่ชัดเจนอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากจะฝากพี่ตำรวจด้วยค่ะ ว่าน่าจะเป็นคนที่เรารู้จักเอาจริงๆคิมไม่อยากดำเนินแบบขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราจะทำใจแล้วว่าของเราคงไม่ได้ได้คืนแล้วแหละ แต่ตอนนี้คือแค่อยากรู้ว่าเป็นใคร ไม่อยู่บ้านเลยตอนนี้คืออยู่คอนโดเป้ากระเป๋าประมาณสองล้านกว่าบาท สองล้านสี่ สี่สี่ใช่ทำทุกอย่างมูมูทุกอย่างเลยเราก็แค่อยากให้เขาออกจากชีวิตเรา
<laughs>
ยังไม่คืบหน้าไม่ทราบว่าอย่างไร ทั้งนี้นั้นคือก็เป็นกำลังใจให้คิมเบอร์ลี่นะคะ เสียดายนะพี่อาร์ม
ใช่ นะฮะ คือมูลค่ากระเป๋ามันสูงก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่าคุณค่าทางจิตใจอะเนาะ
ใช่
อืม
ซื้อเองหรือใครให้มาอีกแหละอีกเรื่องราวหนึ่งเลยแต่ทั้งนี้นั่นคือ ไม่รู้อวยพรก่อนขอให้ได้คืนนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ขอให้ได้คืนครับ อีกหนึ่งวงนะครับ พูดถึงสมาชิกวง Trinity ตอนแรกเขามี สี่ ตอนนี้เหลือ สาม คน
เหลือสามมีปอร์เช่มีเตอร์มีแจ็คกี้
ครับ
คนที่ออกไปคือเจมส์ธีรดล
อืม
ลาออกไปแล้วงานนี้บอกเลยว่าเหลือสมาชิกสามท่านเนี่ย ตั้งแต่เขาลาออกไปรู้สึกยังไง
เออ ยังไม่ได้ถามเปิดใจเลย
ไม่เคยถามเลย
นะฮะ เราไปเจอสองหนุ่มนะฮะ คือปอร์เช่กับแจ็คกี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
เชิญค่ะ
การเติบโตของคนเราบางอย่างก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเขาครับผมเพราะว่าบางทีทางเดินของเขาเราอาจจะไม่ตรงก็ได้แต่เป้าหมายเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ละคนก็อาจจะมีแบบทางที่ถนัดแตกต่างกัน
ใช่ใช่เราก็ต้องเดินหน้าทำงานต่อครับผมตอนนี้พวกเราก็ปล่อย
ใช่ครับ
full อัลบั้มมาครับผมมันยากอยู่แล้วครับด้วยความที่แบบเราค่อนข้างจะมีส่วนร่วมเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่
ใช่ครับ ก็ต้องใช
รับผม
ต้องมีส่วนร่วมเยอะขึ้น มีการ input ในการทำงานมากขึ้น อะไรเงี้ย แล้วก็แบบน่าจะมีการซ้อมมากขึ้นด้วย
ไม่ค่อยได้คุยแล้ว
ไม่ค่อยได้คุยกัน น่าจะแบบต่างคนก็ต่างมีงานของตัวเอง เราก็แบบมีงานด้วย
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เป็นเรื่องราวความถนัดพี่อาร์มอะไรก็ตามที่ทำแล้วไม่ใช่ทางก็ไปหาทางที่ใช่และสำคัญคือต่างคนก็ต่างโตและต่างคนก็ต่างเติบโต
ครับ อา ครับ
หลายๆวงก็เป็นแบบนี้ค่ะ
อืม
บางวงนักร้องนำลาออกบางวงมือกีตาร์ลาออกทุกคนต่างมีเส้นทางของตัวเอง
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ดีคือความเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน
อืม
แล้วทุกคนต้องมีเส้นทางที่ต้องดำเนินต่อไปค่ะ
ครับผม วงเปลี่ยนแปลงมิตรภาพไม่เปลี่ยนไป
ใช่
อีกหนึ่งเรื่องราวที่ต้องอัปเดตกันทุกวัน แหม ไม่อยากจะอัปเดต แต่มันเป็นเรื่องที่ต้องบอกกล่าวกันเรื่องโควิด สิบเก้า
ตอนนี้เพิ่มมาเรื่อยๆแล้วสำหรับคนในวงการบันเทิงจะบอกเลยว่าขออนุญาตอ่านสามคนติดเลย
อืม โอ้ สาม คนเลยนะพี่นะ
คนแรกคือน้องวีไวโอเลต
อืม เป็นห่วงน้องเหมือนกันนะครับคือน้องก็ประกาศนะฮะ
อืม
ผ่านทาง Instagram นั่นแหละ ก็เป็นรูปชู สอง นิ้วนะฮะ บอกว่าวีขอแจ้งให้ทราบว่าตอนนี้วีไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ พบเชื้อโควิด สิบเก้า ก็เลยแยกรักษาตัวอยู่นะครับ ทั้งนี้ก็จะปฏิบัติตัวตามมาตรการที่คุณหมอแนะนำ แล้วก็ปิดทิ้งท้ายเช่นกันว่าขออภัยในความไม่สะดวก ขอโทษทุกฝ่ายที่ได้รับผลกระทบ และขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้วี
แล้วก็คนต่อไปคุณเป้อารักษ์เลยนะคะคุณเป้อารักษ์นี่ยังไม่ พี ซี อาร์ นะแต่
อ่า
เอ ทีเคที่บ้านขึ้นสองขีด
เอทีเค ครับ
งานนี้ก็บอกเลยว่าถ้าผมเอ่อได้ผลจาก พี ซี อาร์ ก็คือจะบอกอีกทีนึงว่าอย่างไรแต่ตอนนี้ประกาศเลยว่ามันขึ้นสองขีดนะ
ใช่ จริงๆ น่าจะวันนี้แหละ เพราะว่าเจ้าตัวบอกเมื่อวานเรื่อง เอ ที เค นะครับ
ใช่แล้ว
ปกติ อาร์ ที พี ซี อาร์ ก็จะใช้เวลาประมาณเนี้ยไม่เกินหนึ่งวันนะครับ
ค่ะ
เจ้าตัวก็โพสต์นะฮะ บอกว่าไปตรวจ เอ ที เค มา สอง ขีด แล้วก็ตรวจซ้ำอีกรอบนึง
อืม
เว้นระยะเป็นชั่วโมงนะ ก็ยังคงขึ้น สอง ขีดเหมือนกัน พรุ่งนี้จะไป
อืม
อาร์ ที พี ซี อาร์ ก็คือวันนี้เนี่ยแหละ
จ้ะ
นะฮะ ก็เลยโพสต์มา ใครที่ยังไม่ทราบจากผม เขาบอกว่าเขาบอกคนใกล้ๆตัวเขาละ แต่ใครที่ยังไม่ได้บอกต้องขออภัย
อืม
แล้วก็ถือว่าโพสต์นี้เป็นการแจ้งทุกคนเลย
ใช่แล้วครับ
อืม นะฮะ ขอ
มาอีกหนึ่งคนน้องปันปัน
ครับ
ปันปันสุทัศตาก็ขึ้นสองขีดเช่นเดียวกันค่ะพี่อาร์ม
ใช่ครับ เจ้าตัวก็ประกาศเหมือนกันนะฮะ ว่าล่าสุดเนี่ยตรวจ เอ ที เค พบว่าขึ้น สอง ขีด แน่นอนก็คือติดเชื้อโควิด สิบเก้า ขอโทษคนใกล้ชิด และขอบคุณทุกกำลังใจ ยังไงห้องข่าวบันเทิงเราส่งกำลังใจให้ทั้งสามคนเลยละกัน
จะบอกว่าเวลาอ่านที่ตอนนั้นอ่ะมาพูดถึงความหนักใจเมื่อก่อนหนักใจกว่านี้นะพวกเราสองคนแต่ที่นั่นคือรออย่างเดียวไม่แน่ใจว่ากรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไรในเรื่องราวของให้โรคโควิด
จริงๆ
สิบเก้า เป็นโรค
ประจำถิ่น
ประจำถิ่นรอนะพี่ก็รอ
เขาก็ยังไปตามขั้นตอนตามมาตรการ
เพราะว่าทุกวันนี้อ๋อมันก็ไม่ได้ร้ายแรงหมายถึงว่ามีการรักษาหายภายในห้าวันเจ็ดวัน
ครับส่วนใหญ่ต้องใช้คำว่าส่วนใหญ่พี่นะเอออาจจะมีบางคนแล้วแต่คนอ่ะ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เพราะว่า น่าจะเป็นเรื่องราวของวัคซีน
อืมน่า
น่าจะเป็นเรื่องราวของการดูแลตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองนะคะทุกคน
จริงอันนี้จริง หายไปไวนะครับทั้งสามคนครับ
ค่ะ
อีกหนึ่งคนโอ้โหคนนี้นี่พระเอกทั้งในจอนอกจอจริงๆน้องโอบนิธิพี่
ก็บริจาคเงินหนึ่งแสนบาทส่วนตัวค่ะช่วยเหลือไฟป่า
อืม ครับ
งานนี้ดีมากๆเลยเรื่องราวของไฟป่าเกิดขึ้นล่าสุดนี่ก็ไปหลายๆไร่เลย
ใช
งาน่นี้บอกเลยว่าเราไปเจอน้องโอบนิธินะก็ต้องถามเรื่องนี้เลยว่าภูมิใจไหมกับการช่วยเหลือสังคมในรูปแบบนี้
เชิญครับ
คือเหมือนกับว่ามันเป็นความตั้งใจของน้องเจ คือเรามีโอกาสได้ทำเสื้อผ้า collab กันครับผมเมื่อคอลเลคชันที่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเจก็เหมือนประกาศไปว่ารายได้ครึ่งหนึ่งของเจเนี่ยเจอยากจะช่วยบริจาคไฟป่าที่เชียงใหม่อะไรเงี้ยครับผม ใช่เหมือนปีที่แล้วเราก็มีโอกาสได้ทำบุญร่วมกับแฟนคลับของเราด้วยอะไรเงี้ยครับความรู้สึกของการเป็นผู้ให้มันดีอยู่แล้วล่ะครับผมรู้สึกว่าอะไรที่เราทำให้เขาได้เนี่ยโดยที่ไม่เหนือบ่ากว่าแรงเรา เราทำให้เขาไปเถอะครับเพราะผมรู้สึกว่ายังมีอีกหลายคนที่ต้องการความช่วยเหลืออยู่ใน Twitter ของผมคือผมอ่ะก็เลยบอกว่าเฮ้ยใครอยากฝากร้านอ่ะมาฝากเลยนะใน Twitter ผมอ่ะแล้วผมก็ช่วยรีให้แล้วก็เขียนแคปชั่นให้ให้คนอ่ะไปไปช่วยกันซื้อจากยอดเขาวันละแบบวันละชิ้นหนึ่งอะไรเงี้ยกลายเป็นแบบว่าเฮ้ยมียอดขึ้นมาเลยแบบหลายพันเลยอะไรเงี้ยผมก็ดีใจกับเขาด้วยอะไรเงี้ยครับ
ขอชื่นชมนะคะในสิ่งที่ทำแล้วก็ขออนุโมทนาบุญครั้งนี้ในการช่วยเหลือสังคมหนึ่งแสนแบบที่ช่วยไปกับไฟป่าค่ะ
ใช่เลยนะครับโอบบอกว่าเจก็คือเจเจกฤษณภูมินั่นแหละนะฮะเขาไปมอบให้กองทุนภัยพิบัตินั่นเองเนาะ
อืม หล่อและใจบุญเนาะดีดี
ใช่ครับอันนี้วงการสิ่งแวดล้อมต้องชื่นชม
อืม ใช่แล้วค่ะ
ส่วนเมื่อคืนนี้พี่กี้วงการไอทีนี่สั่นสะเทือนเหมือนกัน
จะบอกเลยว่าพี่ตามไม่ทันแล้วนะ
ครับ
ความที่แบบทันสมัยอ่ะมันเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
นวัตกรรมใหม่เขาต้องรีบนำมาให้คุณผู้ชมไง
ถูกต้องแล้วคุณผู้ชมค่ะ
กำลังพูดถึงอีกหนึ่งไฮไลท์ของโลก ไอ ที เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ในงาน Galaxy A Event ครับของ Samsung ครั้งนี้อัดแน่นนวัตกรรมจัดเต็มในราคาสุดคุ้มค่านะครับที่ทุกคนเข้าถึงได้กับ Samsung Galaxy เอ ห้าสิบสาม ห้าจี โดดเด่นด้วยกล้องกันสั่น โอ ไอ เอส เก่งแบบไม่กักถ่ายชัดไม่กลัวเบลอเลยนะครับและก็ยังมีนวัตกรรมกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี หกสิบเจ็ด อีกด้วยเครื่องนี้เนี่ยยังเร็วแรงด้วยชิปเซ็ตใหม่ขนาด ห้า นาโนเมตร และก็แบตที่อึด ห้าพัน มิลลิแอมป์ใช้งานได้ สอง วันนะครับ เรียกได้ว่าเก่งไม่กักทุกการใช้งานในสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวจริงๆ ส่วนใครที่เป็นแฟนคลับของคุณไบรท์วชิรวิทย์ก็รอติดตามผลงานได้เลยนะครับ เพราะว่าทาง Samsung เนี่ยได้เชิญคุณไบรท์มาสร้างสีสันให้กับ Samsung Galaxy เอ ห้าสิบสาม ห้าจี ในฐานะ brand ambassador อีกด้วยครับ และในช่วงเปิดตัวนี้นะฮะ ทาง Samsung ได้มอบโปรดีฟรี สาม ต่อ โดยเมื่อสั่งซื้อ Galaxy เอ ห้าสาม ห้า จี ล่วงหน้าวันนี้รับไปเลย
หนึ่งค่ะ ความจุ สอง เท่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เป็น สองร้อยห้าสิบหก กิก มูลค่า สองพัน บาทค่ะ สอง ค่ะ เคลมจอแตกได้ฟรี สาม ครั้งต่อ หนึ่ง ปี
ว้าว
และ สาม ค่ะ ผ่อนเพียง เก้าร้อยเก้าสิบสี่ บาท ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบห้า เดือนค่ะ
อืม
เมื่อสั่งจองผ่านเว็บไซต์ ซัมซุง ดอท คอม หรือ Samsung Experience Store ค่ะ และร้านค้าที่ร่วมรายการโปรดีไม่มีกั๊กแบบนี้ถึง ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้เท่านั้นผู้ชมห้ามพลาดค่ะ
ต้องรีบจัดแล้วนะฮะ เอฟ ซี ของน้องไบรท์ก็รอดูกันต่อเลย
ดีเนอะดีจังเลย
นี่ ครับผม เดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวคุณผู้ชมฮะบรรยากาศช่วงหน้าพาไปดูเรื่องราวหวานๆสวีทสวีทของพี่เชนกับพี่แพรกันบ้างดีกว่านะฮะ ชื่นมื่นกันมาก สักครู่เดียวครับ
ไม่ได้ทะลึ่งแต่ผมจะขอคนละครึ่งได้หรือเปล่า
รายการวาไรตี้ทำอาหารที่จะเผยเคล็ดลับเมนูอร่อยง่าย ที่มัดใจคนที่เรารัก
แต่สปาเกตตี้ใส่สตรอเบอรี่นี่ก็ตื่นเต้นแล้วนะ
กุ้งพอสะดุ้งแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราก็ยกได้เลยเพราะว่ากุ้งเดี๋ยวจะแข็งเกินไปครับผม
อาหารสูตรเด็ดจากคุณแม่
เป็นไงคะ อืม ผักจะสีสดเห็นไหมคะ สังเกตถ้าเราใส่เกลือกับตัวน้ำมันเข้าไปเนี่ย
ความน่าเอ็นดูจากคุณลูก
ถ้าเลือกได้น้องนิมจะเลือกผักนิ่มหรือผักแข็ง
ได้ทั้งสองอย่าง แข็งหน่อย แข็งหน่อย
แข็งไปหน่อย
และความปวดจากดารารับเชิญ
ไม่ใช่ศึกแค่ระหว่างเชฟตัวแม่กับเชฟตัวมั่นนะศึกระหว่างแม่กับลูกสะใภ้ในอนาคตด้วย
เดี๋ยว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 
ใจเย็นค่ะ
ยังไม่เริ่ม
เชฟตัวแม่ออกอากาศตอนแรกวันเสาร์ที่ สิบเก้า มีนาคมนี้ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง เวิร์คพอยท์
ขอบคุณความรักที่เธอให้ฉัน สุขทุกข์ที่เรามีด้วยกันฉันจะเก็บอยู่ในหัวใจ เพียงอยากรู้ เธอจะคิดถึงฉัน บ้างไหม คนอยู่ไกลแค่อยากจะ รู้ ถ้า ทุกนาทียังคงคิดถึง ตัวเธอเหมือนเดิมและฉันคนเดิมยังรอคอยเธอที่เดิมตรงนี้
ตลกหกฉากเสาร์นี้
นี่แฟนใช่ไหมลูก
รุ่นพี่ครับแม่
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นรุ่นพี่เป็นเพื่อนของแฟนอีกทีค่ะแม่
แฟนลูกใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะแม่
แฟน
อันนี้รุ่นพี่ค่ะ เอ้าพี่ต๋อง
หอมด้วยหอมแบบเบา
ทำไมต้องหอมด้วย
ไปนี่ผมทำให้ดูนี่
อาจารย์ อย่างเงี้ยเหรอ
หอมหอมจริง
อาจารย์เมียผม
ทุกวันเสาร์สิบโมงหากเกินต้านปังไม่ไหว
เอ็งชอบนางโมใช่ไหม
ลุงรู้เหรอ
เดี๋ยวฉันน่ะจะเปิดทางให้เอง
ลุงจะให้ผมทำอะไร บอกมาเลย เชิญด้านบนครับ พร้อมแล้วจะดับมาครับถือกระเป๋าครับครับเชิญครับ
เออ ไม่ใช่ตรงนี้เจ้าค่ะ
แล้วจะให้แปะตรงไหนล่ะ
แปะตรงนี้เจ้าค่ะ อะไร
เพลงเอก
ครับพี่จียอนกับพี่ฮั่นนี่เขามีเซอร์ไพรส์กันทุกเทศกาลเลยพี่
คือจะบอกว่าคนเราที่อ่านข่าวก็รู้เลยว่าเออมาตลอดจริงๆปีใหม่วาเลนไทน์วันเกิดต่างๆนานาไปเจอจียอนต้องถามจียอนเซอร์ไพรส์แบบนี้ตลอดมีความรู้สึกยังไง พี่ฮั่นแบบว่าโอเคมากเลยนะพี่อิจฉา
ขึ้นบิลบอร์ดเนี่ยนะฮะ
เออ
สุดยอด
ถามจียอนนะจียอนเล่าเลยค่ะอันยอง
เชิญครับ
สบายดีค่ะ <laughs> ต้องยังไงอะ <laughs> สบายดีค่ะปลื้มไหมปลื้มค่ะก็แบบเคยแบบขึ้นเป็นแบบบิลบอร์ดแบบเป็นงานแต่ว่าอันนี้คือแบบเหมือนแบบส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกแบบเซอร์ไพรส์มากพี่ฮั่นเขาก็จะแบบมี way ของพี่ฮั่นไม่ใช่เป็นเทศกาลก็ตามเขาก็จะแบบมีความเซอร์ไพรส์ของเขาอยู่เสมอค่ะ
อย่างหลายคนเขาบอกว่าพี่ฮั่นไม่ไม่น่ามีคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะเขาเป็นคนดีคนน่ารักก็เลยโอเค แต่ว่าเอาเงินนั้นมาให้ให้ฉันดีกว่า <laughs> ไม่จะได้ประหยัดไงคะเออจะได้เก็บเงิน
น่ารักมากเลย คุยไปยิ้มไปเขาเขินนะที่พี่รู้
ใช่ไหมพี่
ถ้าเขาเป็นอย่างนี้เขาเขินถ้าเขาไม่เขินก็จะพูดเก่งกว่านี้
อ๋อ
นี่เขาเขินจียอนอ่ะ
นะฮะแม่แอบบอกว่าเปลืองตังค์จริงๆก็กระชุ่มกระชวยหัวใจแหละ
ใช่แล้วค่ะจริงๆแล้วในบางทีเราไม่ได้ทำทุกวันนะพี่อาร์ม
เนาะปีหนึ่งวันพิเศษพิเศษไงครับ
ใช่แล้วค่ะน่ารักมากเลยจ้ะ
อีกหนึ่งคนดีกว่านะครับไปเรื่องของความศรัทธานะฮะกับพี่ไก่สมพลกับปู่อือลือ
งานนี้บอกจากใจเลยว่าใครที่จะไปนะนอกเหนือจากมีเวลาว่างแล้วคุณร่างกายต้องผอมมากเลยนะ
ครับ
เพราะว่าปู่อือลือเนี่ยใช้ความในการปีนเขาแล้วก็ร่างกายต้องแข็งแรงพลังต้องมีมากพลังศรัทธามีพลังร่างกายก็ต้องด้วยเราไปเจอพี่ไก่สมพลถามเรื่องนี้ในการขึ้นถ้ำนาคาเล่าถึงอภินิหารแล้วก็ปาฏิหาริย์กับปู่อือลือเชิญค่ะ
เชิญครับ
นอกเหนือจากเรื่องของแรงศรัทธาหรือว่าไปชื่นชมบารมีของพ่อปู่อือลือแล้วเนี่ยนะฮะยังมีโอกาสได้ไปถ้ำนาคีด้วย คือตอนแรกนึกว่าไม่ได้ไปแล้วนะพูดแล้วขนลุกก่อนหน้านี้เราจองข้ามปี จะได้ไปช่วงที่พี่ไปพอดี แล้วเขาก็รื้อระบบ เช่น ไม่ได้แล้วไปจองกันใหม่ เราก็ต้องไปจองใหม่ สุดท้ายก็แบบเขาไปจองเองแล้วได้อะมันเต็มในระยะเวลาเป็นนาทีต่อนาทีอะในที่สุดก็ได้ขึ้นแบบดีใจมาก ก็อยากจะบอกผู้ชมนะครับเขาไปจองเลย วันนี้ไม่ได้ลองจองไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวได้เอง นอกเหนือจากแรงศรัทธาของใจแล้วเนี่ยร่างกายเราด้วย อากาศร้อนมากต้องยอมรับ เตรียมกายให้พร้อมคือกายเราต้องไปเจอกับสภาพแวดล้อมหรือว่าอะไรที่มันหนักอยู่แล้ว แต่สิ่งสำคัญคือใจ ขอให้ใจเราแบบว่าสู้สู้สู้ขอให้ไปถึงไปถึงแล้วไปถึงแน่
ก็ขออนุญาตชี้แจงในเรื่องราวของที่พี่ไก่สมนพูดถึงคิวนะ
ครับ
ตอนนั้นมันจองยากผู้ชมเพราะว่ามีไกด์ผี
อ๋อ
ไกด์ผีรับจองแล้วก็โยกย้ายถ่ายเททำให้ชุลมุนวุ่นวายช่วง
เป็นข่าวใหญ่มาก
เป็นข่าวใหญ่มากแต่ตอนนี้การจัดการของทีมเทศบาลหรือว่าคนที่เกี่ยวข้องกับกับบริเวณบึงกาฬที่เกิดขึ้นน่ะเขาจัดได้ดีแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้น
อ่าผ่านแอป
ผ่านแอปแล้วก็จองได้เลยนะคะอย่าลืมนะคะนอกเหนือจากศรัทธาพลังร่างกายของคุณต้องพร้อมด้วย
ฟิตฟิตครับผม
จ้า
โอ้โห นะฮะ ต้องบอกบรรยากาศที่พี่ไก่ไปเนี่ยร้อนพอสมควรฮอตเลยนะ แต่เมื่อคืนนี้ความฮาความฮอตก็สุดเหมือนกัน
คนหัวลุกสู้ตั้งแต่คู่แรกเลยค่ะผู้ชมค่ะเดอะวอลฟซองร้องข้ามกำแพงงานนี้แก๊งสามชาไปยกแก๊งงานนี้บอกจากใจเลยว่าแกงกันเองค่ะ
สุดๆ พี่กี้ตั้งแต่เดินเข้าสตูเห็นท่าเดินพี่หม่ำเมื่อกี้ก็ฮาแล้วครับ
อืม
เริ่มมาแต่คู่แรกเลยดีกว่า พี่โหน่งชาชาชานะฮะ ไปเจอคนที่อยู่หลังกำแพงเป็นพี่จิ๊บปกชาด แอบเซอร์ไพรส์อยู่ใบ้ๆไปใบ้มาใบ้ผิดนะฮะ ตอบผิดถือว่า mission fail ไปแล้วคนแรก
คือจะบอกว่าพี่โหน่งเนี่ยรู้ไหมว่าพี่อาร์มพี่ไปเฝ้าในการซ้อมนะพี่โหน่งก็เลยไปตอบหลังกำแพงว่าเป็นพี่
อ้าวเหรอ
ไปบอกใครจะพี่ได้ไงใครจะไปยืนทนโทษเลยเขาก็ต้องแอบปะ
คือพี่ <laughs> ไปเป็นเพื่อนเฉยๆ
ไปเป็นเพื่อนเฉยๆงานนี้ตอบผิดนะคะคู่ที่สองพี่เท่งเถิดเทิง
พี่เท่งคือได้สาวคลาวเดียจักรพันธ์พี่คลาวเดียนะฮะมาอยู่หลังกำแพง ซึ่งเซอร์ไพรส์มากนะ จะว่าไปเพราะว่าพี่คลาวเดียเนี่ยไม่ได้เจอออกทีวีมาสักระยะหนึ่งเหมือนกัน
ไม่ได้ออกทีวีมาสักระยะคือนานด้วยและสำคัญคือร้องเพลงสดแล้วดีมาก
สุดอืม
สดจนพี่เท่งน่ะตอบผิดแล้วพี่เท่งไม่นึกไม่ฝันด้วยแต่จริงๆแล้วพี่เท่งเป็นคนเก่งมาก
ครับ
แต่งานนี้โดนแกงจากพี่โหน่งพี่โหน่งเขาพาเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาไงบอกว่าเออถ้าคุณคุณเท่งไม่มีภรรยาคนนี้คือใช่เลย
ครับผม
แล้วคุณเท่งก็จะตอบได้ไงเขามีหลายคนน่ะ
โอ้ยอันนั้นไงนั่นไงนั่นไง
อุ๊ยโอ๊ยตายแล้วปรากฏว่าตอบผิดค่ะ
ครับผม หลายคนมาถึงนักร้องในดวงใจ
อืม ใช่นักร้องในดวงใจเสียงเพราะกันหลายคนไง
ครับ แต่ว่าที่สุดคือพี่หม่ำจกมกพี่ใหญ่ของเราพี่
เป็นคนเดียวที่ตอบถูก
ใช่
แล้วสำคัญคือต่อให้น้องสองคนพาเบี้ยวซ้ายลงภูเขาขึ้นทะเลก็ตาม
อ้าว
บอกเลยงานนี้พี่หม่ำได้ยินแค่เสียงแอะ
เออ
แอะเดียวตอบถูกเลยค่ะ
ก็โหจะบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ขนาดนี้ ทุกคนพยายามจะปัดไปทางพี่ตาปัญญา
คือจะ คือคุณผู้ชมหนูนะอยู่ในเหตุการณ์ทุกอย่างตอนที่บันทึกเทป
ครับ
ตอนที่เปิดเขาเรียกว่าเปิดเปิดเปิดภาพออกมาเปิดผ้าน่ะ
เออ
ว่าเป็นน้าแอดน่ะ
ครับ
ทุกคนยืนทั้งสตู แล้วก็
ไหว้โดยแบบพร้อมเพรียงกัน
แล้วก็ไหว้ และพี่แท่งก็พูดตำนานบารมี
เออ ฮาเล่อย่างเงี้ย
ซึ่งมันใช่หมดเลยไง
เออ
ปรากฏว่ามาหลุดเรื่องฮาเล่คุณโหน่งชาชาหลุดเรื่องฮาเล่
จริงพี่
คุณปัญญาเขาไม่ขับฮาเล่
<laughs> นั่นน่ะสิโถเอ้ย
คุณปัญญาขับปั่นจักรยานค่ะ
ครับผมแหตำนานนะ
งานนี้แต่ว่าตอบถูกค่ะ
ใช่ครับวินไปแล้วหนึ่งภารกิจนะฮะ
อืม ใช่ค่ะ
เมื่อวานเราไปเจอพี่จี๊บพี่คราวเดียวนะครับถามสัมภาษณ์ดีกว่านะฮะว่าความรู้สึกไปอยู่หลังกำแพงเนี่ยเป็นยังไงสนุกไหมครับ
เชิญค่ะ
โอ้ยตื่นเต้นมากทำการบ้านหนักมากเลย พี่โหน่งแบบเขาเป็นคนที่ร้องเพลงบ่อยอยู่แล้วอะไรเงี้ยน่าจะเซียนเวทีอะไรเงี้ยในขณะที่ตัวเราก็คือแบบน้องใหม่มากๆกับการร้องเพลงอะไรเงี้ยค่ะก็ทำการบ้านหนักมากค่ะ ก็เรียกได้ว่าซ้อมแล้วซ้อมอีก ก็ถือว่าโอเคเราก็ทำเต็มที่ที่สุดดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ค่ะ สนุกมากจริง ๆ แล้วแบบ The Wall Song เป็นรายการที่แบบจิ๊บดูอยู่แล้ว พี่โหน่งคิดไม่ถึงว่าจะเป็นจิ๊บด้วยอะไรเงี้ยใช่ จิ๊บทำงานกับแก๊งสามช่าบ่อยมากอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพี่ๆทั้ง สาม คนเลยดีกว่าที่แบบเมตตาแล้วก็เอ็นดูจิ๊บมาโดยตลอด
ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ออกรายการอะไรเยอะอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็คือชอบด้วย ก็ดีใจที่แบบได้มา เป็นคนชอบดูรายการแบบเกี่ยวกับร้องเพลง ตั้งใจซ้อมมากเลยค่ะแบบซ้อมตลอดเลยซ้อมจนแบบคนที่บ้านแบบหมาเหมืออะไรเดินหนี ก็ดีใจที่แบบได้ได้เจอพี่ๆสามช่า เพราะว่าตอนเด็กๆคเดก็ค่อนข้างที่จะแบบเหมือนอัดรายการแล้วก็เจอกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอได้รู้ว่าได้ร้องคู่กับพี่เท่งก็ตื่นเต้น แล้วก็คิดว่าเขาไม่น่าจะทายถูก เพราะว่าไม่ได้เจอกันมาน่าจะประมาณสัก ยี่สิบ กว่าปีแล้วอะค่ะ คนน่าจะเดาไม่ได้ แล้วก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นกับเสียงของเราไม่ค่อยเคยได้ยินเราร้องเพลงที่ไหน
อันนี้ขออนุญาตชื่นชมเป็นการส่วนตัวนะคะ
เต็มที่พี่
อยู่ในการซ้อมวันนั้น
อืม
คุณคราวเดียวร้องเพลงเพราะมาก
ครับ
และเป็นคนที่ร้องสดได้เหมือนนักร้องมืออาชีพ
อ๋อ
เพราะว่าเป็นการบอกกล่าวของนักดนตรี วง ที เค Band เนี่ยเขาพูดเลยว่าซ้อมรอบเดียวร้องได้เลย รู้คีย์รู้คือเก่งมาก
โห มืออาชีพนะพี่อย่างนั้นน่ะ
ใช่ คุณเท่งก็เลยตอบผิดไงฮะ
นั่นไงนะฮะไม่มีใครคิดนะฮะสุดยอด
อืม ใช่ค่ะ